สกรีนได้ต่อเนื่อง รันระบบยาวๆ กับเครื่องสกรีนมินิออโต้ที่การทำงานไม่มินิเลยเครื่องนี้ พบกับเครื่องสกรีนมินิออโต้ที่มาพร้อมกับระบบการทำงานอัตโนมัติ ทำงานด้วยระบบมอเตอร์เซอร์โว ชุดโหลดแก้วอัตโนมัติ ที่ถูกติดตั้งมาพร้อมกับเครื่องสกรีน ทำงานอัตโนมัติตั้งแต่ระบบลำเลียงแก้วจนถึงขั้นตอนการอบแห้ง วงล้อ สิบสอง station ระบบ conveyor ที่รองรับการโหลดแก้วเข้าจิ๊กสกรีนได้อย่างต่อเนื่อง ความเร็วการหมุนส่วนนี้จะมีความสัมพันธ์กับความเร็วสกรีนชิ้นงานอีกด้วยครับ ก่อนเริ่มทำงานเราก็ติดตั้งบล็อกสกรีนและเตรียมหมึกสกรีนเหมือนเครื่องสกรีนรุ่นอื่นๆได้เลย จากนั้นก็เริ่มทำงานด้วยการสั่งการผ่านหน้าจอระบบสัมผัส ที่สามารถโยกย้ายตำแหน่งเพื่อให้สะดวกต่อการตั้งค่าในจุดต่างๆได้เลยครับ และอย่างที่เห็นระบบของเครื่องสกรีนมินิออโต้เครื่องนี้จะทำการลำเลียงแก้วอัตโนมัติเข้าสู่ขั้นตอนการสกรีน ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้แรงงานคนเลย ประหยัดต้นทุนไปได้ เพราะใช้คนน้อยแต่ได้งานมากกว่าเดิม และยังทำเวลาสกรีนได้เร็วถึง สองพัน ถึง สองพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมงอีกด้วยครับและจุดเด่นของตัวเครื่องสกรีนมินิออโต้รุ่นนี้ ยังสามารถสกรีนลายรอบใบ สกรีนหน้าหลังได้ในครั้งเดียวแบบนี้เลยเช่นกัน โดยทั้งหมดนี้แทบไม่ใช้แรงงานคนเลย ทำให้เครื่องรุ่นนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยทีเดียว อุตสาหกรรมร้านสกรีน โรงงานสกรีน ขอบอกเลยว่านิยมมาก เป็นอีกรุ่นที่ขายดีเลยล่ะครับ เมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกัน เพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อให้เร่งปฏิกิริยาให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้น แห้งทันที และลมเย็นที่คอยลดอุณหภูมิชิ้นงานและหมึกสีให้เย็นตัวเร็วขึ้นในไม่กี่วินาที ก็สามารถหยิบจับสัมผัสลายสกรีนได้เลยแบบนี้ และจัดเก็บชิ้นงานได้เลย สะดวกและประหยัดต้นทุนไปสุดๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ท่านใดที่มองหาเครื่องสกรีนแบบนี้อยู่หรือมีโจทย์สกรีน ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอด NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลยครับ